สวัสดีค่ะนักเรียน คาบนี้นะคะพบกับ Teacher OnnisArs ในรายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ ค่ะ และสำหรับ topic ที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ อารยธรรมโรมัน เนื้อหาสาระจะเป็นยังไงนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ อารยธรรมโรมันนะคะ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์กับการตั้งถิ่นฐานนี้นะคะ อารยธรรมโรมันนะคะกำเนิดขึ้นในบริเวณคาบสมุทรอิตาลีนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของทวีปยุโรปนะคะ ลักษณะภูมิประเทศนะคะ ลักษณะของอารยธรรมโรมันนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแหลมยื่นลงไปในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ ภูมิประเทศส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นภูเขาและเนินเขานะคะ ได้แก่เทือกเขาแอลป์นะคะ ทางทิศเหนือ ซึ่งจะกั้นคาบสมุทรอิตาลีนะคะ ออกจากดินแดนส่วนอื่นของทวีปยุโรปนะคะ จากนี้นะคะก็จะมีเทือกเขาแอเพนไนน์นะคะ ซึ่งเป็นแกนกลางนะคะของคาบสมุทร ส่วนบริเวณที่ราบมีน้อยนะคะ ที่ราบที่สำคัญก็อย่างเช่น ที่ราบชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ ที่ราบลุ่มแม่น้ำไทเบอร์ ซึ่งเป็นที่ตั้งของกรุงโรมประเทศอิตาลีในปัจจุบันนี้นะคะ แล้วก็จะมีที่ราบลุ่มแม่น้ำโปนะคะ ซึ่งจะอยู่ทางเหนือนั่นเองค่ะ ค่ะ เนื่องมาจากว่านะคะ ลักษณะภูมิประเทศบริเวณตอนกลางของคาบสมุทรนะคะ จะเป็นที่ราบเล็กๆนะคะ จึงทำให้การตั้งถิ่นฐานของชุมชนเนี่ยอยู่อย่างกระจัดกระจายนะคะ เป็นชุมชนเล็กๆนะคะ พื้นที่การเกษตรเนี่ยก็มีไม่มากนักนะคะ และเมื่อมีประชากรเพิ่มมากขึ้นนะคะ บริเวณดังกล่าวนี้นะคะ ก็ไม่สามารถที่จะรองรับการเกษตรที่ขยายตัวได้นะคะ จึงเป็นสาเหตุให้ชาวโรมันนะคะ ได้มีการขยายดินแดนนะคะ ไปยังดินแดนอื่นๆนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูในเรื่องของลักษณะภูมิอากาศนะคะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะคะ คาบสมุทรอิตาลีนี้นะคะ จะมีภูมิอากาศนะคะ แบบเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ ก็คือ จะมีสภาพอากาศอบอุ่นนะคะ มีฝนตกในฤดูหนาว ส่วนในฤดูแล้งนะคะ ก็จะมีอากาศที่ค่อนข้างแห้งแล้งนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูทรัพยากรธรรมชาติกันนะคะ ซึ่ง ในบริเวณดินแดนคาบสมุทรอิตาลีนี้นะคะก็มีทรัพยากรแร่ที่อุดมสมบูรณ์พอสมควรนะคะก็อย่างเช่น เหล็ก สังกะสี เงิน หินอ่อน ยิปซัม เกลือ และโพแทสนะคะนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีทรัพยากรป่าไม้ ส่วนทรัพยากรดินนะคะก็จะมีจำนวนจำกัดเนื่องมาจากว่าลักษณะภูมิประเทศนะคะที่ไม่มีพื้นที่เพียงพอต่อการตั้งถิ่นฐานนี้นะคะและยังต้องแย่งชิงกับชนกลุ่มอื่นๆนะคะที่อยู่ในดินแดนแถบนี้นะคะในขณะเดียวกันนะคะก็ยังสามารถเดินเรือค้าขายในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนได้สะดวกนะคะ ด้วยเหตุปัจจัยทางภูมิศาสตร์นี้นะคะจึงส่งผลให้ประชากรชาวโรมันนะคะเป็นคนที่ขยันอดทนมีระเบียบวินัยนะคะปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดนะคะสามารถขยายอาณาเขตยึดครองดินแดนของชนเผ่าอื่นๆได้เช่นดินแดนของพวกอีทรัสกันนะคะดินแดนรอบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะทำให้ชาวโรมันนี้นะคะได้รับเอาอารยธรรมจากดินแดนต่างๆที่เข้ายึดครองมาผสมผสานกับอารยธรรมโรมันของตนเองนะคะ ต่อมานะคะเรามาดู อารยธรรมโรมันสมัยประวัติศาสตร์กันนะคะซึ่งชาวโรมันนะคะก็มีความเชื่อตามตำนานว่ากรุงโรมนี้นะคะได้มีการสถาปนาขึ้นบนเนินเขาเจ็ดลูกเมื่อ เจ็ดร้อยห้าสิบสาม ปีก่อนคริสตศักราชนะคะโดยพี่น้องฝาแฝดชื่อโรมูลุสนะคะและก็เรมุสนะคะซึ่งสองคนนี้นะคะก็เติบโตมาจากน้ำนมและการเลี้ยงดูของสุนัขป่าค่ะ แต่ตามหลักฐานทางด้านโบราณคดีและประวัติศาสตร์นะคะได้มีการยืนยันว่า บริเวณที่ตั้งของกรุงโรมในปัจจุบันนี้นะคะมีพวกอีทัสกันซึ่งได้รับอารยธรรมของกรีกอยู่ก่อนครอบครองนะคะ พวกอีทัสกันนี้นะคะก็มีถิ่นเดิมอยู่ในเอเชียไมเนอร์และเมื่ออพยพเข้ามาในแหลมอิตาลีก็ได้นำเอาความเชื่อในศาสนาของกรีกศิลปะการแกะสลักการทำเครื่องปั้นดินเผาอักษรกรีกการหล่อทองแดง การปกครองแบบนครรัฐการวางผังเมืองการสร้างอาวุธ และอื่นๆเข้ามาเผยแพร่ในคาบสมุทรอิตาลี นอกจากพวกอิทัสกันแล้วนะคะในบริเวณแหลมอิตาลีนี้ก็ยังเป็นที่ตั้งถิ่นฐานของผู้ที่อพยพจากเผ่าอื่นๆเข้ามาอีกที่สำคัญก็ได้แก่พวกละตินนะคะ ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของชาวโรมันในแถบบริเวณที่ราบละติอุมนะคะทางตอนใต้ของแม่น้ำไทเบอร์ ซึ่งพวกนี้นะคะก็จะมีอาชีพปลูกข้าวและเลี้ยงสัตว์เป็นหลักนะคะต่อมานะคะได้ตกอยู่ภายใต้การปกครองของพวกอิทัสกันนะคะเมื่อ ห้าร้อยเก้า ปีก่อนคริสตศักราชนะคะพวกละตินก็ได้ขับไล่กษัตริย์อิทัสกันออกจากบัลลังก์และจัดตั้งโรม จัดตั้งสาธารณรัฐ แต่อำนาจการปกครองนะคะยังเป็นของชนชั้นสูงที่เรียกว่าพวกพาทิเซียนนะคะ ส่วนราษฎรสามัญหรือประชากรส่วนใหญ่ที่เรียกว่าเพลเบียนเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ใดๆทั้งด้านการเมืองและด้านสังคมค่ะ ค่ะ ซึ่งอย่างที่ teacher ได้บอกไปนะคะว่าได้มีการจัดตั้งสาธารณรัฐ และก็มีการแบ่งชนชั้นเป็นสองชนชั้น นั่นก็คือพวกชนชั้นสูงนะคะที่เรียกว่าพาทิเซียนนะคะ แล้วก็จะมีราษฎรหรือสามัญหรือประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเรียกว่าเพลเบียนนะคะ ต่อมานะคะได้เกิดความขัดแย้งระหว่างพวกพาทิเชียนนะคะแล้วก็เพลเบียนนำไปสู่การต่อสู้ระหว่างทั้งสองชนชั้นนี้นะคะ ในช่วง สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ปีก่อนคริสตศักราชนะคะ พวกเพลเบียนได้มีสิทธิ์ออกกฎหมายร่วมกับพวกพาทิเชียนนะคะ เป็นการออกประมวลกฎหมายที่เป็นลายลักษณ์อักษรฉบับแรกของโรมันนะคะ ซึ่งเรียกว่ากฎหมาย สิบสอง โต๊ะนะคะ เพื่อใช้บังคับให้ชาวโรมันทุกคนนะคะ ปฏิบัติอยู่ในกรอบเดียวกันของกฎหมายและสังคมนะคะ ซึ่งกฎหมาย สิบสอง โต๊ะนี้นะคะ นับว่าเป็นมรดกชิ้นสำคัญของโรม ที่ถือกันว่าเป็นแม่บทของกฎหมายโลกตะวันตกนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ระหว่าง สองร้อยหกสิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหก ปีก่อนคริสตศักราชนะคะ โรมันได้ทำสงครามพิวนิกสามครั้งกับพวกคาเทจนะคะ ที่เข้ามาตั้งอาณาจักรในบริเวณภาคเหนือของทวีปแอฟริกานะคะ สาเหตุของสงครามนี้นะคะ ก็มาจากการแย่งผลประโยชน์นะคะ ในเกาะซิซิลี ผลปรากฏว่าฝ่ายคาเทจนี้นะคะ ก็เป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ตลอดและก็หมดอำนาจไปในที่สุดนะคะ เป็นการเปิดโอกาสให้โรมันได้เข้ามาเป็นเจ้าทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ และเป็นรัฐที่มีอำนาจมากที่สุดในขณะนั้น โดยผูกขาดการค้าระหว่างยุโรปตะวันตกและก็ยุโรปตะวันออกนะคะ รวมไปถึงกับเอเชียไมเนอร์ จนมีฐานะมั่งคั่งและมีอำนาจการปกครองดินแดนที่กว้างใหญ่ไพศาลนะคะ ต่อมานะคะ เมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีก่อนคริสตศักราชนะคะ ชาวโรมันได้ยุติการปกครองในระบอบสาธารณรัฐและหันมาใช้การปกครองแบบจักรวรรดิอย่างเป็นทางการ ออกเทเวียนนะคะ ได้รับสมญานามว่าออกัสตัสนะคะ และสภาโรมันนะคะ ยกย่องให้เป็นจักรพรรดิพระองค์แรกของจักรวรรดิโรมัน โรมันนะคะ จึงเจริญถึงขีดสุดนะคะ และสามารถขยายอำนาจและอิทธิพลไปทั่วทั้งทวีปยุโรปได้ เอเชียตะวันตกและแอฟริกาเหนือนะคะ ก็มีการสร้างถนน เพื่อความสะดวกในการลำเลียงสินค้าและการทหาร ตลอดจนส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมในแขนงต่างๆอีกด้วยค่ะ ต่อมานะคะในคริสตศตวรรษที่หนึ่งนะคะคริสตศาสนานะคะได้แผ่ขยายไปทางทิศตะวันตกของปาเลสไตน์นะคะซึ่งขณะนั้นอยู่ใต้การปกครองของโรมนะคะจักรวรรดิโรมันนะคะต่อต้านคริสตศาสนาอย่างรุนแรงจนถึงคศสามร้อยสิบสามนะคะจักรพรรดิคอนสแตนตินมหาราชนะคะก็ได้ประกาศกฤษฎีกาให้เสรีภาพในการนับถือคริสตศาสนาทำให้คริสตศาสนานะคะได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลายนะคะมีผลให้จักรวรรดิโรมันนะคะเป็นจักรวรรดิของคริสตศาสนาค่ะ ต่อมานะคะในปลายคริสตศตวรรษที่สี่ถึงคริสตศตวรรษที่ห้านะคะจักรวรรดิโรมันอ่อนแอลงตามลำดับนะคะจนในที่สุดกรุงโรมนะคะก็ถูกพวกอารยชนเผ่าเยอรมันหรือเผ่ากอตนะคะเข้าปล้นสะดมหลายครั้งนะคะ ซึ่งเป็นผลทำให้จักรพรรดิของโรมันองค์สุดท้ายนะคะถูกอารยชนขับออกจากบัลลังก์ในปีคศสี่ร้อยเจ็ดสิบหกนะคะ จึงถือกันว่า เป็นการสิ้นสุดของจักรวรรดิโรมันและประวัติศาสตร์สมัยโบราณที่สืบทอดมาตั้งแต่การเกิดอารยธรรมในลุ่มน้ำไทกริสยูเฟรติสและลุ่มน้ำไนล์ค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของมรดกของอารยธรรมโรมันกันนะคะซึ่ง อารยธรรมโรมันนี้นะคะก็ได้รับมรดกนะคะได้รับอิทธิพลทั้งทางตรงและทางอ้อมจากอารยธรรมกรีกนะคะโดยผ่านทางชนต่างๆนะคะที่เข้ามาติดต่อค้าขายในแหลมอิตาลีโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกอิทัสกันนะคะเมื่อเริ่มก่อตั้งสาธารณรัฐโรมันใน ห้าร้อยเก้า ปีก่อนคริสตศักราชนะคะชาวโรมันนะคะได้เรียนรู้วิธีการต่อเรือการใช้ตัวอักษรเหรียญกษาปณ์และมาตราชั่งตวงวัด ตลอดจนงานสร้างสรรค์ทางด้านศิลปะแขนงต่างๆจากกรีกแม้ว่าชาวโรมันนะคะจะด้อยกว่าชาวกรีกในเชิงจินตนาการแต่ชาวโรมันนะคะก็มีอุปนิสัยเฉพาะตัวและความเฉลียวฉลาดในการดัดแปลงและเสริมแต่งศิลปวัฒนธรรมของกรีกให้สอดคล้องกับความต้องการของสังคมโรมันและระบอบการปกครองของประเทศดังนั้นนะคะศิลปวัฒนธรรมของโรมันเนี่ยก็จะสะท้อนให้เห็นบุคลิกภาพของชาวโรมันว่าเป็นนักปฏิบัติมากกว่าชาวกรีกนั่นเองค่ะ เรามาดูมรดกแรกของอารยธรรมโรมันนะคะก็คือในด้านของสถาปัตยกรรมนะคะซึ่งชาวโรมันนะคะจะไม่นิยมสร้างวิหารขนาดใหญ่ถวายเทพเจ้าอย่างชาวกรีกนะคะแต่กลับกันนะคะจะเป็นการสร้างอาคารต่างๆเพื่อสนองความต้องการของรัฐและประโยชน์ใช้สอยของสาธารณชนนะคะอย่างเช่นการสร้างโรงมหรสพขนาดใหญ่นะคะที่สามารถจุผู้ชมได้ถึง หกหมื่นเจ็ดพัน คนนะคะเรียกว่าโคลอสเซียมนะคะเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจของประชาชนเช่น เป็นที่แสดงกีฬาต่อสู้กับสิงโต นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการสร้างสถานที่อาบน้ำสาธารณะ เพื่อเป็นสถานที่พบปะสังสรรค์ ออกกำลังกาย อ่านหนังสือ และเล่นเกมต่างๆ รวมไปถึงมีการสร้างประตูเมือง ท่อส่งน้ำ ถนน และสะพานขนาดใหญ่ เพื่อให้เห็นถึงความสามารถในเชิงวิศวกรรม เพื่อความสะดวกในการคมนาคม ขนส่ง และเคลื่อนทัพในจักรวรรดิ งานทางด้านสถาปัตยกรรมนะคะ จะเน้นความใหญ่โต มีความแข็งแรงทนทาน ซึ่งโรมันนะคะได้พัฒนาเทคนิคในการออกแบบการก่อสร้างของกรีกนะคะ เป็นประตูโค้ง และเปลี่ยนหลังคาแบบจั่วเป็นแบบโดมนะคะ ซึ่งกลายเป็นแบบอย่างในการก่อสร้างอาคารต่างๆในยุโรปสมัยกลางนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในด้านประติมากรรมนะคะ ซึ่งงานด้านประติมากรรมของโรมันนี้นะคะ ก็จะแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จในระดับสูงทางด้านศิลปะเช่นเดียวกันนะคะ ประติมากรรมของโรมันนะคะ จะสะท้อนบุคลิกภาพของมนุษย์อย่างสมจริงตามธรรมชาตินะคะ มีสัดส่วนงดงามเหมือนกรีก แต่โรมันนะคะจะพัฒนาศิลปะด้านการแกะสลักรูปเหมือนของบุคคลสำคัญสำคัญ อย่างเช่น จักรพรรดิ นักการเมือง โดยเฉพาะในท่าขึ้นท่อนบนได้อย่างสมบูรณ์ เพราะสามารถทำให้หินอ่อนการแกะสลักนั้นดูมีชีวิตนะคะ อีกทั้งยังสะท้อนบุคลิกภาพของบุคคลที่เป็นแบบอย่างสมจริงที่สุด ชาวโรมันนะคะ เชื่อว่าการแกะสลักรูปให้เหมือนจริงที่สุดจะช่วยรักษาวิญญาณของผู้นั้นเมื่อตายไปแล้วไว้ได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ ชาวโรมันนะคะยังได้พัฒนาศิลปะการแกะสลักภาพนูนต่ำเพื่อบันทึกเรื่องราวหรือเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ และสดุดีวีรกรรมของนักรบ งานศิลปกรรมประเภทนี้นะคะ จะให้ภาพชีวิตที่เป็นจริงเป็นจัง ในการถ่ายทอดการรับรู้ความยิ่งใหญ่ของโรมันและสถานการณ์ หรือเหตุการณ์สำคัญนั้นๆนะคะ จากชนรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งได้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นทางด้านวรรณกรรมนะคะ ซึ่งในระยะแรกนะคะ เป็นการบันทึกพงศาวดาร ตัวบทกฎหมายต่างๆ ตลอดจนตำราทางการทหารและการเกษตรเท่านั้นนะคะ แต่ว่าต่อมาในราวช่วง หนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตศักราชนะคะ เมื่อภาษาละตินเนี่ยได้พัฒนาจนกลายเป็นภาษาที่สละสลวยนะคะ ชาวโรมันเนี่ยจึงหันมานิยมการแต่งคำประพันธ์นั่นเองค่ะ ซึ่งงานประพันธ์ของโรมันนะคะ ก็จะมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างจากกรีก งานประพันธ์ของกรีกนะคะ จะมีสีสันและมีจินตนาการที่กว้างไกล เช่น เรื่องเทพปกรณ์นำนะคะ หรือประเภทปรัชญาที่ลึกซึ้ง แต่งานประพันธ์ที่เป็นของโรมันแท้ๆเนี่ยจะมีวัตถุประสงค์ที่จะได้รับใช้จักรวรรดิของตนเองนะคะ งานประเภทนี้นะคะจะสดุดีความยิ่งใหญ่ของชาวโรมันอย่างเช่น งานเขียนของเวอร์จิลนะคะ เรื่อง อีนีอีดนะคะ ซึ่งเป็นมหากาพย์ว่าด้วยความเป็นมาของกรุงโรมนะคะ สอดแทรกคำสั่งสอนเกี่ยวกับหน้าที่และความจงรักภักดีต่อจักรวรรดิ งานประพันธ์ร้อยแก้วของซิเซโรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อเขียนทางการเมืองและจริยธรรมในรูปแบบของสุนทรพจน์และก็จดหมายนะคะ ซึ่งซิเซโรนะคะได้ใช้ภาษาละตินที่สละสลวย มีระเบียบแบบแผนในงานประพันธ์ร้อยแก้วของเขานะคะ ซึ่งถือเป็นแม่แบบของการใช้ภาษาละตินทุกยุคทุกสมัยต่อมานะคะ ดังนั้นเนี่ยซิเซโรนะคะจึงได้รับการยกย่องให้เป็นผู้ให้กำเนิดคำประพันธ์ประเภทร้อยแก้ว งานประพันธ์ของเขานะคะยังมีลักษณะพิเศษที่ใช้โวหารในการเสียดสีประชดประชันพฤติกรรมของฝ่ายปกครองในด้านศีลธรรมและก็ อำนาจของรัฐนะคะ ทั้งในเชิงติเตียนและก็ในเชิงสร้างสรรค์นะคะ ซึ่งไม่เคยปรากฏมา ก่อนนะคะในงานประพันธ์ของกรีก นอกจากนี้นะคะก็ยังมีงานประวัติศาสตร์ที่เน้นความยิ่งใหญ่ของโรมอย่างเช่นงานเขียนเรื่อง บันทึกสงครามกอลนะคะของจูเลียสซีซ่าร์นะคะ ประวัติศาสตร์กรุงโรมนะคะของลีวีนะคะ และงานเขียนเกี่ยวกับอนารยชนนะคะ เรื่องชนเผ่าเยอรมันของแท็กซิตัสนะคะ ซึ่งก็ยังเป็นที่นิยมอ่านและศึกษาจนมาถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในด้านวิศวกรรมนะคะ ซึ่งชาวโรมันนะคะก็ประสบความสำเร็จในการสร้างถนนคอนกรีตที่มีความแข็งแรง ทนทาน สองข้างถนนนะคะก็จะมีท่อระบายน้ำและมีหลักบอกระยะทางนะคะ ถนนที่ยังใช้มาจนถึงปัจจุบันก็ได้แก่ถนนแอปเพียนนะคะในประเทศอิตาลี นอกจากนี้นะคะยังมีการสร้างท่อส่งน้ำหลายแห่งเพื่อนำน้ำจากภูเขานะคะไปสู่เมืองใกล้เคียงนะคะ ท่อส่งน้ำที่ปัจจุบันยังใช้อยู่ก็อย่างเช่น ท่อส่งน้ำที่เมืองนิมทางตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ เป็นการใช้ปฏิทินนะคะ ซึ่ง เดิมทีนะคะชาวโรมันนะคะจะใช้ปฏิทินจันทรคติก็คือปีหนึ่งมีสิบเดือนนะคะ ภายหลังก็ได้เพิ่มเป็นสิบสองเดือน แต่ก็ยังคงมีความคลาดเคลื่อนไปจากฤดูกาลนะคะ จนกระทั่งเมื่อ สี่สิบห้า ปีก่อนคริสตศักราชนะคะ จูเลียสซีซ่าร์นะคะ นักประวัติศาสตร์และแม่ทัพผู้มีอำนาจของโรมันเนี่ยให้ใช้ปฏิทินจูเลียนนะคะ ซึ่งเป็นแบบสุริยคติก็คือ ปีหนึ่งมี สิบสอง เดือนนะคะ แต่ละปีก็จะมี สามร้อยหกสิบห้า วัน และให้เพิ่มวันในเดือนกุมภาพันธ์ทุก สี่ ปี ให้เป็นปีที่มี สามร้อยหกสิบหก วัน ปฏิทินจูเลียนนี้นะคะ ก็มีการใช้มานานจนถึง หนึ่งพันหกร้อย ปีนะคะ จึงได้มีการปรับปรุงเป็นปฏิทินเกรกอเรียนนะคะ ในปีคศหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของกฎหมายนะคะ ซึ่งมรดกที่ยิ่งใหญ่อีกชิ้นหนึ่งของชาวโรมันนะคะ นั่นก็คือกฎหมายนะคะ แต่ว่าในระยะแรกนี้นะคะ กฎหมายของโรมันไม่ได้เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรและก็ไม่เป็นระบบนะคะ กฎหมายยังมีลักษณะผสมกลมกลืนกับศาสนา แต่ต่อมานะคะ กฎหมายโรมันได้เปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อยนะคะ จากข้อปฏิบัติข้อบัญญัติของพระเจ้านะคะ มาเป็นกฎหมายของบ้านเมืองนะคะ ในที่สุดนะคะ ก็ได้มีการตรากฎหมาย สิบสอง โต๊ะขึ้นมานะคะ เพื่อให้ความยุติธรรมแก่ชาวโรมันอย่างทัดเทียมกันในช่วง สี่ร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตศักราชนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ กฎหมายของโรมันนะคะ ก็ได้มีวิวัฒนาการเป็นระบบมากขึ้น และใช้บังคับประชาชนทั่วไปในจักรวรรดิโดยไม่จำกัดเชื้อชาตินะคะ และให้ความยุติธรรมแก่ประชาชนยิ่งขึ้นนะคะ แม้แต่ทาสเองนะคะ ซึ่งโรมันเนี่ยไม่นับว่าเป็นพลเมือง ก็มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์เรียกร้องความยุติธรรมจากบ้านเมืองได้นะคะ ในกรณีที่ถูกเจ้านายเนี่ยทำทารุณกรรมนะคะ ประมวลกฎหมายโรมันนี้นะคะ จึงเป็นรากฐานของประมวลกฎหมายของประเทศต่างๆ เช่น อิตาลี ฝรั่งเศส สเปน สกอตแลนด์ ญี่ปุ่น แม้แต่กฎหมายของวัดเองนะคะ ในสมัยกลางนี้นะคะ ก็ยังแสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของกฎหมายโรมันนะคะ ต่อมานะคะ ในสมัยจักรพรรดิจัสติเนียนนะคะ แห่งจักรวรรดิไบเซนไทน์นะคะ หรือจักรวรรดิโรมันตะวันออกนะคะ ซึ่งได้รวบรวมและจัดประมวลกฎหมายโรมันเป็นหมวดหมู่เรียกว่า ประมวลกฎหมายจัสติเนียนนะคะ และได้ทิ้งไว้เป็นมรดกอันล้ำค่าของโลกตะวันตกสืบต่อมานั่นเองค่ะ บ้างคะนักเรียนสำหรับเนื้อหาสาระที่เราได้เรียนกันในวันนี้นะคะ ก่อนที่พวกเราจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปบทเรียนร่วมกันอีกรอบนึงเนาะนะคะ ซึ่งอารยธรรมโรมันนะคะ เป็นอารยธรรมนะคะที่ถือกำเนิดขึ้นบริเวณคาบสมุทรอิตาลีนะคะ ก็จะอยู่ทางตอนใต้ของทวีปยุโรปนะคะ ลักษณะนะคะก็จะเป็นแหลมนะคะที่ยื่นลงไปในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ แล้วก็ลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นภูเขาแล้วก็เนินเขานะคะ ก็จะอยู่แถวบริเวณเทือกเขาแอลป์นะคะ เทือกเขาแอเพนไนน์นะคะ แล้วก็จะมีที่ราบที่สำคัญสำคัญนะคะ ก็คือ บริเวณที่ราบชายฝั่งเมดิเตอร์เรเนียนนะคะที่ราบลุ่มน้ำไทเบอร์นะคะรวมไปถึงที่ราบลุ่มน้ำโปนะคะ ลักษณะภูมิอากาศนะคะของอารยธรรมโรมันนะคะด้วยความที่ภูมิประเทศนะคะตั้งอยู่บริเวณตอนกลางของคาบสมุทรใช่ไหมคะ ลักษณะภูมิอากาศนะคะก็จะเป็นแบบเมดิเตอร์เรเนียนซึ่งก็จะมีสภาพอากาศอบอุ่นนะคะมีฝนตกในฤดูหนาวส่วนฤดูแล้งนะคะก็จะมีอากาศที่แห้งแล้งนะคะรวมไปถึง ในสมัยประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะก็จะมีการต่อสู้นะคะการ ล่าอาณานิคมการแย่งดินแดนต่างๆนะคะจนทำให้นะคะ เกิดความขัดแย้งนะคะระหว่างสองชนชั้นนั่นก็คือชนชั้นสูงที่เรียกว่าพวกพาทิเชียนนะคะแล้วก็จะมี ชนชั้นราษฎรนะคะก็คือประชาชนทั่วไปก็คือเพลเบียนนะคะซึ่ง เกิดความขัดแย้งนะคะระหว่างพวกพาทิเชียนแล้วก็พวกเพลเบียนนะคะนำไปสู่การต่อสู้นะคะระหว่างสองชนชั้นนี้ ก็เลยเป็นผลทำให้พวกพาเบียนนะคะได้มีสิทธิ์นะคะออกกฎหมายร่วมกับพวกพาทิเชียนนะคะซึ่งกฎหมายนี้นะคะเป็นประมวลกฎหมายนะคะที่เป็นลายลักษณ์อักษรฉบับแรกของโรมัน เราเรียกประมวลกฎหมายนี้ว่า กฎหมายสิบสองโต๊ะนะคะซึ่งกฎหมายสิบสองโต๊ะนี้นะคะก็จะบังคับใช้นะคะให้กับชาวโรมันทุกคนเนี่ยได้ปฏิบัติอยู่ในกรอบเดียวกันในสังคมนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการทำสงครามเกิดขึ้นนะคะสามครั้งนั่นก็คือสงคราม พิวนิกนะคะสาเหตุของการทำสงครามพิวนิกนี้นะคะก็มาจากการแย่งชิงอำนาจนะคะแล้วก็การแย่งชิงผลประโยชน์ในหมู่เกาะซิซิลีนั่นเองนะคะผลก็ปรากฏว่าพวกคาเทจนะคะก็เป็นฝ่ายแพ้จึงเป็นการเปิดโอกาสให้โรมันนะคะได้เข้ามาเป็นเจ้าทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะก็จะมีทางด้านมรดกที่สำคัญสำคัญนะคะส่วนใหญ่ก็จะมีการรับเอามาจากอารยธรรมกรีกนะคะแต่ก็ได้มีการปรับแต่งมีการผสมผสานเข้ามานะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะทางด้านสถาปัตยกรรมนะคะก็จะมีการสร้างโรงมหรสพขนาดใหญ่หรือที่เขาเรียกกันว่าโคลอสเซียมนะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังจะมีการ ประมวลกฎหมายขึ้นมานะคะก็คือกฎหมายสิบสองโต๊ะ ในเรื่องของประติมากรรมนะคะก็ได้มีการ แกะสลักรูปนะคะให้มีความเหมือนจริงให้มีความสมจริงนั่นเองค่ะอ่ะโอเคนะคะ ก่อนที่เราจะจบบทเรียนนะคะ teacher นะคะมีแบบฝึกหัดนะคะให้พวกเราได้ทำกันนะคะแล้วก็ให้พวกเราเนี่ยได้ทบทวนความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาสาระที่เราได้เรียนกันในวันนี้นะคะเรามาดูข้อแรกกันเลยค่ะ อารยธรรมโรมันนะคะถือกำเนิดขึ้นในบริเวณใดนะคะข้อที่สอง ประมวลกฎหมายที่เป็นลายลักษณ์อักษรฉบับแรกของโรมันเรียกว่าอะไรนะคะ ข้อที่สาม โรงมหรสพนะคะที่สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชนเรียกว่าอะไร ข้อสี่สงครามพิวนิกเกิดจากสาเหตุใด และข้อห้านะคะประติมากรรมของชาวโรมันนะคะมีลักษณะโดดเด่นอย่างไรนะคะซึ่งแบบฝึกหัดนี้นะคะนักเรียนสามารถดูได้จากหนังสือเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมทำแล้วก็เอามาส่ง teacher ในวันเปิดเรียนนะคะเจอกันวันเปิดเรียนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ